คุณผู้ชมฮะวันนี้ขยับไปดูเกาะติดสนามเลือกตั้งกันหน่อยครับคุณอ๊อฟปฏิพัฒน์เข็มทิศจะพาไปลุยสนามเลือกตั้งที่เมืองกรุงเก่าที่พระนครศรีอยุธยาครับไปดูความพร้อมการเลือกตั้งของผู้คนที่นั่นจะเป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันเลยนะครับกับเกาะติดสนามเลือกตั้งครับ
เกาะติดสนามเลือกตั้งครับวันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่วัดชัยวัฒนาราม จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ออกมานอกกรุงเทพครั้งนี้มาในพื้นที่ต่างจังหวัดเรามาปักหมุดที่แรกที่พระนครศรีอยุธยาเมืองกรุงเก่าครับมาดูสนามเลือกตั้งที่นี่ทั้ง 5 เขตว่าจะเป็นอย่างไร พี่น้องประชาชนชาวกรุงเก่าที่นี่เขาอยากจะบอกอะไรไปยังนักการเมืองไปยังพรรคการเมืองต่างๆ และความพร้อมของการจัดการเลือกตั้งที่พระนครศรีอยุธยาจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามชมพูดคุยกับชาวอยุธยาผู้ประกอบการและกกต.อยุธยาครับ สวัสดีครับ มาจากที่ไหนครับผม
มาจากระยองค่ะ
มาจากระยองมาเที่ยวอยุธยาทำไมถึงเลือกมาเที่ยวที่นี่ครับ
เพราะว่าอยากมาเห็นเมืองเก่าอยากมาดูเมืองเก่าค่ะ เพราะว่าคือเรามองแล้วเราชอบสวยคือคนอื่นมาอาจจะคิดว่าอุ้ยทำไมดูเก่าอะไรเงี้ยแต่เราคิดว่าแบบความเก่านี่แหละค่ะที่ ทำให้ดูสวย
มีเสน่ห์เนาะ
ใช่มีเสน่ห์
เนาะ มาสัมผัสเสน่ห์ตอนนี้เข้าสู่โหมดเลือกตั้งแล้วของเรามีสิทธิ์เลือกตั้งยังครับ
มีแล้วค่ะ
จะไปเลือกตั้งวันที่ 14 พฤษภาไหมครับ
ไปค่ะ
ไปเลือกตั้งสสในดวงใจผู้แทนในดวงใจหรือรัฐบาลในดวงใจในอนาคตควรจะต้องเป็นยังไงในความคิดของเรา
ในความคิดของเราก็ ต้องทันสมัยค่ะ แล้วก็ ดูแลเรื่องระบบการเรียนการศึกษา แล้วก็เรื่องแรงงานเรื่องอะไรแบบนี้ค่ะ ให้ครอบคลุมแล้วก็ทั่วถึงค่ะ
ครับผม
ใช่แล้วก็แบบว่าแล้วก็เรื่องเทคโนโลยีด้วยค่ะ ใช่ต้องทันสมัยแล้วก็ตามแบบต่างประเทศอย่างเงี้ยเขาให้ทันอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าแต่ละประเทศเขาก็ นำไปไกลกว่าเราแล้วอย่างเงี้ยค่ะใช่
ครับผมขอบคุณมากนะครับ เที่ยวให้สนุกครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับกำลังขายของวุ่นเลย เป็นไงครับช่วงนี้ขายดีไหม
เรื่อยๆค่ะ
เรื่อยๆเลยเหรอครับนักท่องเที่ยวมาเยอะไหมส่วนใหญ่มาช่วงไหนกันเนี่ย
ใช่ ส่วนใหญ่ถ้าจะมาก็จะเป็นวันหยุดค่ะพี่ใช่แล้วก็วันธรรมดาจะเป็นคนไทยใช่
ธุรกิจเราทั้งขายน้ำแล้วก็เช่าชุดด้วยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
คนที่มาเช่าชุดส่วนใหญ่เป็นคนไทยหรือคนต่างชาติ
คนไทยด้วยคนต่างชาติด้วยพี่ส่วนมากคนต่างชาติจะมาช่วงวันหยุดอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วก็บางวันธรรมดาก็จะเป็นพวกไกด์พามาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ใช่ค่ะ
เรามีสิทธิ์เลือกตั้งยังตัวนี้
มีแล้วค่ะ
มีแล้วด้วย อันนี้แอบถามนิดนึงว่ามีสิทธิ์เลือกตั้งแล้ว14 พฤษภาคมไปใช้สิทธิ์ไหมครับ
ไปค่ะไป
ไปแน่นอน
ไปแน่นอน
ไม่ถามว่าเลือกใครถามว่าคนที่ควรไปเป็นผู้แทนของเราเนี่ยควรมีคุณสมบัติยังไงถึงจะไปเป็นผู้แทนของเราได้
ก็ต้องมีผู้นำ ที่ดีค่ะใช่ค่ะมีผู้นำสูง
ต้องมีความเป็นผู้นำ
ใช่ค่ะ
สิ่งแรกที่อยากให้รัฐบาลใหม่ทำให้ช่วยชาวอยุธยาคือเรื่องอะไร
ใช่
เรื่องอะไรนะ
การท่องเที่ยวค่ะ
อยากให้ช่วยการท่องเที่ยวเศรษฐกิจน้ำท่วมเกี่ยวไหม
ก็เกี่ยวนะคะ
ก็ต้องช่วยกันเนาะ อันนี้เป็นเสียงของพี่น้องชาวอยุธยาคุณผู้ชมที่เขากำลังเรียกได้ว่านักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวอยุธยากันเยอะโดยเฉพาะช่วงซัมเมอร์แบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับผู้ประกอบการกันด้วยว่าผู้ประกอบการการท่องเที่ยวที่อยุธยาเขาจะมีอะไรเสนอไปถึงพรรคการเมืองกันบ้างนะครับเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ บุญให้น้องช้างหน่อย เอาละครับเข้ามาในวังช้างอยุธยาแล้วผมนัดกับพี่ขาวไว้นะเรามาคุยกับผู้ประกอบการหน่อยเจอเลยพอดีเลยพี่ขาวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาเยี่ยม ใกล้เลือกตั้งพี่ขาวเลยมาสอบถามเมื่อคู่คุยกับชาวอยุธยาไปเขาอยากได้สสแบบนั้นแบบนี้นโยบายเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ตอนนี้วังช้างในฐานะที่เป็นผู้ประกอบการท่องเที่ยวเนี่ยรับนักท่องเที่ยว ก่อนจะไปถึงเรื่องการเมืองบรรยากาศตอนนี้เป็นไงครับเอาคร่าวๆสักนิดหนึ่ง
คึกคัก ครื้นเครง มีคนสละเวลามาเที่ยวยาไหว้พระกวัดแล้วก็มาเลี้ยงช้างถ่ายรูปหลังจากโควิดดีขึ้นครับและถือว่า อยุธยากลับมามีสีสันแต่ยังไม่เต็มร้อยเพราะว่านักท่องเที่ยวต่างประเทศที่เป็นลูกค้าประจำของอยุธยากลุ่มยุโรปกลุ่ม
ครับ
บ้านเราเนี่ยเอเชียยังมาไม่เต็ม steam เพราะว่าแล้วมันจะเข้าสู่ช่วง low อีกแล้วเนี่ย
อืม
หลังสงกรานต์ก็ low มันมีปัญหาหลายอย่างนะเรื่องพฤติกรรมนักท่องเที่ยวต่างประเทศ
อืม
แต่ในฐานะคนไทยที่มาเที่ยวถือว่าคึกคัก
คึกคักนะครับ
คนไทยเนี่ยว่างปุ๊บเที่ยว
<laughs>
ถ่ายมากินอาหารมาไหว้พระแล้วก็มาถ่ายรูปกับช้าง
ครับเข้าโหมดการเมืองจะเลือกตั้งอยู่แล้วเนี่ย คึกคักไหมการเมืองมีส่วนไหมมีพรรคการเมืองมาหาเสียงกับเราบ้างไหมครับ
มีทุกพรรค
อืม
ไม่มีอยู่เดียวไม่มีอะไรพรรคไหนที่ประเทืองปัญญาเลย
<laughs> เอาทำไมอ่ะ
ก็ผมเป็นผู้ประกอบการช้าง
เนี่ยสิเลยแล้วต้องมาถามว่าผู้ประกอบการเนี่ยต้องการจะมีสสในดวงใจแบบไหนพรรคการเมืองเขาฟังแล้วเขาจะได้เอาไปทำนโยบาย
เอาง่ายๆวันนี้คุณไม่เคยพูดเรื่องอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเลย
อืม
เราพูดกันในรัฐบาลบอกว่ารายได้ที่เข้าประเทศคืออุตสาหกรรมท่องเที่ยวอุตสาหกรรมท่องเที่ยวคืออะไรเครื่องบินขนส่งรถไฟเรือเมลิเกเนี่ยเดินทางสาธารณูปโภคดีแล้วแต่คุณยังไม่สำเร็จสักเรื่องเลยทะเลาะกันในเรื่องอะไรไม่รู้ไฟฟ้าเอาเรื่องมันต่อไปเรื่องอะไรร้านอาหารการกินผู้ประกอบการโรงแรมเราจอดเจ๊งกันมาช่วงหลังโควิดคุณจะอุ้มชูดูแลยังไง
อ่า อืม
ไม่มีใครพูด
อืม
เอาต่อไปเรื่องช้างช้างทั้งประเทศมี 4,000 ปางช้างเจ๊งกันหมดเนี่ย
อืม
กู้ไม่ได้
อืม
มีแต่จะให้เด็กเท่านั้นผู้ใหญ่เท่านี้ก็มาให้ผู้ประกอบการเลือกพรรคนี้
อืม
อะไรอย่างเงี้ยสมมติคืองี้ที่พูดเล่นๆหมายความว่า
ครับ
เราวันนี้เรามองแต่ประชานิยม
อืม
ทำไมไม่พัฒนา คุณภาพชีวิต
อืม
ที่มันหงอยเหงากลับคืนมา
อืม
คืนความสุขอะ
อ่า
ความสุขที่ผมเคยคึกคักคืนเคงเอาวัดอยุธยาเตรียมตัวนะโรงแรมเตรียมตัวนะ1 2 3 4ไม่มีใครทำต้องขอบคุณเมืองที่เป็นตัวอย่างไงนะพัทยา
ครับ พัทยาเป็นโมเดล
เขาทำทุกมิติ
อืม
เรือพร้อมผู้ประกอบการพร้อม
ครับ
ใส่กิจกรรมเข้าไป
อืม
นั้นกิจกรรมเป็นตัวกระตุ้นผมเลยมองว่าเมืองหลักเมืองรองอะไรต่างๆเนี่ยสาธารณูปโภคเนี่ยมันพร้อม
อืม ครับ
อย่าลืมผู้ประกอบการอุตสาหกรรมท่องเที่ยวอุตสาหกรรมท่องเที่ยวหนึ่งหน่วยงานเนี่ยสร้างรายได้ต่อเนื่อง
อืม
อย่างวังช้างของผมเนี่ยนะควานช้างคนปลูกพืชอาหารสัตว์พนักงานมีเป็นร้อยอ่ะเอาเฉพาะปางผมนะเอารวมๆไปโรงแรมอื่น
อ่า ครับ อืม
คนงานมันเป็นการกระจายรายได้อุตสาหกรรมท่องเที่ยวเป็นอุตสาหรายได้หลักแล้วมันฟื้นเร็วนะ
อืม
คุณต้องเข้าใจนะคนที่เข้ามาประเทศไทยเข้ามาทำอะไร
มาเที่ยวมาใช้เงิน
เข้าใจมาลงทุนมาแล้วนะ
เออ
เที่ยวอย่างเดียวเงิน เนี่ยผมนั่งคำนวณง่ายๆนะเหยียบประเทศไทยคนหนึ่งไม่ต่ำกว่า 50,000 ชาวต่างประเทศงั้นมาอยู่ไม่ได้ตั๋วเครื่องบินก็เอาไปเกือบครึ่งละที่พักงั้นคุณคิดดูซิวันนี้คำนวณกันที่สนามบินเนี่ยเข้ามา
ครับ อืม
10-20 ล้านเงินเข้าเท่าไหร่
อืม
แล้วเงินไปไหนก็มันก็จุนเจือสร้างอาชีพนี่แหละไม่มีพรรคการเมืองไหนพูดเรื่องอุตสาหกรรมท่องเที่ยวฝากหน่อย
ครับผมรัฐบาลสมมุติว่าเลือกตั้งเสร็จแล้วรัฐบาลใหม่สิ่งแรกที่อยากให้ทำคือสิ่งอะไรคือเรื่องอะไรครับ
อย่าลืมอุตสาหกรรมท่องเที่ยวมันมีทุกมิติคำว่าอุตสาหกรรมท่องเที่ยวอะไรความหมายคุณรู้อยู่ในใจไม่ใช่ทำอีเวนต์
อ่า
ไม่ใช่ทำคอนเสิร์ต
อ่า
ทำอะไรก็ได้ที่ลูกค้าของเราลูกค้าเรามีทั่วโลกคุณแบ่งออกไปสิ1 2 3 4คือที่พูดมันจะกินเวลา รัฐบาลต้องฟังผู้ประกอบการ
ครับ
คุณเอาผู้ประกอบการไปคุย What do you do What do you want แล้วเราเดินไปด้วยกัน ผมไม่เห็นมีรัฐบาลไหนเอาผู้ประกอบการกับรัฐบาลเดินไปด้วยกัน คุณให้เราคิดแล้วคุณทำกับเราสิตกวันนี้คุณก็ไม่คิด พอทำกับเราก็ไม่ทำ
ครับ
แล้วพอจะมาถามผมก็บ่นไปเนี่ย อย่ามาพูดกันวันนี้เลย ใครก็ได้เป็นรัฐบาลเอาผู้ประกอบการไปคุย แล้วทำงานให้มันสัมพันธ์กัน
ครับ
งบงานเงินของรัฐเนี่ยมันตามเอกชนไม่ทัน ผมต้องมีงวดมีงาน แต่เอกชนเขาลงทุน advance ไปแล้ว เรามาคุยกันเรื่องฟื้นฟูอย่างไง ไม่ต้องมาคุยเรื่องแจกตังค์เอาง่ายๆวังช้างผมเนี่ยรัฐบาลไหนช้างทั่วประเทศกู้ได้เลยเจอ1 ล้านสมมุตินะ
ครับ
มันมีหลักการนะ แต่พูดให้เรามีความสุขดิว่าคุณจะช่วยเหลือเรา โรงแรมไหนนะ มีผู้ประกอบการหลักพันล้าน200 ล้าน เพราะโรงแรมใหญ่มันก็คือสร้างงานสร้างเงินโรงแรมก็ซื้อผู้ประกอบการอาหาร มันเป็นรายได้ครบวงจร อุตสาหกรรมท่องเที่ยวรอรัฐบาลเรียกเราคุย
ครับ
เรายินดีและทำงานไปคู่กัน ที่ทำงานไปคู่กันเพราะอะไรป่ะรัฐคิดตามเอกชนไม่ทัน เพราะเราเนี่ยทันยุคทันสมัยและเราไม่ได้ทันเราต้องทันโลกทันใจด้วยลูกค้าต้องการอะไรเราต้องการตรงนั้น
ครับ
หมายมันมีรายละเอียดเยอะมากเลย
นี่คุณผู้ชมอันนี้เป็นแค่น้ำจิ้มก่อนจะถึงวันลงคะแนนในวันที่ 14 พฤษภาคมนะครับมาฟังเสียงสะท้อนของพี่น้องชาวอยุธยาทุกภาคส่วนเลยพรรคการเมืองได้ยินแล้วเตรียมนำไปปฏิบัติหรือว่าใครที่พร้อมจะเป็นรัฐบาลเตรียมนำข้อคิดเหล่านี้หลักการต่างๆเหล่านี้ที่เป็นเสียงสะท้อนจากประชาชนไปทำต่อด้วยนะจ๊ะวันนี้ขอบคุณพี่ขาวมากนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวเราไปให้อาหารช้างกันหน่อยนะ
ครับสวัสดีครับ เอาเชิญเลยเชิญเลยครับเชิญเลย
ครับผมครับ ฮัลโหล What do you do? เอาละครับคุณผู้ชมเราได้ไปฟังความคิดความเห็นเสียงสะท้อนของชาวกรุงเก่าพระนครศรีอยุธยาทั้งพี่น้องประชาชนรวมไปถึงผู้ประกอบการการท่องเที่ยวแล้วนะครับเกาะติดสนามเลือกตั้งหนนี้นะครับเราจะมาดูความพร้อมว่าทางคนที่เป็นเจ้าภาพในการจัดการเลือกตั้งทางกกต.จังหวัดเองดำเนินการไปแล้วเรียบร้อยดีไหมอย่างไรในกระบวนการรับสมัครและต่อจากนี้ไปจนถึงวันเลือกตั้งจะมีข้อพึงระวังอะไรไปถึงพี่น้องประชาชนบ้างวันนี้ผมมาเยี่ยมมายาม กกต.ถึงศาลากลางเลยนะครับอยู่กับท่านณัฐอรินทร์แก้วยานสิทธิ์นะครับผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งพระนครศรีอยุธยาสวัสดีครับผอ.ครับ
สวัสดีค่ะ
ผอ.ครับเป็นไงบ้างครับเลือกตั้งอยุธยาหลังจากรับสมัครไปเป็นที่เรียบร้อย
อ๋อ ตอนนี้รับสมัครไปที่เรียบร้อย ตอนนี้ก็เอาเป็นว่ากกตของอยุธยามี5เขตเนาะมีทั้งหมด5เขต
สนามเลือกตั้งที่อยุธยาปัจจุบันตอนนี้มี5เขตใช่ไหมครับ
มี เดิมอ่ะ4เขต เมื่อปี62 4เขต ทีนี้ประชากรเพิ่มมากขึ้น ก็เลยได้เป็น5เขต
ครับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่อยุธยามากน้อยขนาดไหนฮะ
ค่ะ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง 660,000 3,337 คนประมาณนั้น
โอ้ 600,000กว่า
แสนกว่า
5 เขตก็มีสสได้5ท่าน
5 ท่านใช่แต่ประชากรเรามี800,000กว่าแต่ผู้มีสิทธิ์เยอะมากนะ600,000กว่าใช่
เพราะอยุธยาเองก็เป็นทั้งเมืองท่องเที่ยวเป็นทั้งเมืองอุตสาหกรรมด้วยเป็นเมืองเดินทางก็จะมีประชากรที่เดินทางมาอาศัยอยู่บ้างทะเบียนบ้านก็จะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
เป็นอีกรูปแบบหนึ่งใช่ไหม
ใช่ ใช่ ที่มันโตคือโตที่บางปะอินจะมีหมู่บ้านขึ้นมามากเพราะฉะนั้นประชากรเพิ่มเราก็เลยเขตเลือกตั้งก็เลยมากขึ้นนะคะ
อืม ครับ อื ม
แล้ว
การรับสมัครที่ผ่านมามีผู้สมัครจากพรรคการเมือง มาเยอะไหมครับ
โอ้ เยอะค่ะก็คือทั้งหมดที่เรารับสมัครที่มารับสมัครอะเนาะ52คน
อืม
ทีนี้ขาดคุณสมบัติเป็น1คนเหลือ 51คนคือเขาเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
อืม อืม
แล้วก็มาสมัครเราก็เจอนะวันนั้นเราก็ให้เขาถอนไปเพราะว่าถ้าไม่ถอนเนี่ยก็จะถูกดำเนินคดี
อืม
แต่มันต่างจากการเลือกตั้งท้องถิ่นถ้าการเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยสมัครแล้วถอนไม่ได้ก็จะถูกดำเนินคดีทันทีเลยนะคะ
อ๋อ ครับหมายถึงว่าเขาเดินทางมาสมัครวันนั้นแล้วยื่นเอกสารกกต.ตรวจสอบแล้วเขาขาดคุณสมบัติก็แจ้งเขาก็ให้ถอนได้เลย
ใช่ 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 ใช่ถ้าเขาไม่ถอนเขาก็จะถูกดำเนินคดีแต่ว่าเขาถอน
อืม
ก็ถอนไปก็ไม่มีอะไรก็เหลือ51คนซึ่งเขตที่1เนี่ยประมาณ10คนนะคะ10คนเขตที่2 9คนเขตเลือกตั้งที่3
ครับ ครับ อืม
10คนเขตเลือกตั้งที่4 9คนแล้วก็เขตเลือกตั้งที่5 13คน
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นพรรคการเมืองที่เรารู้จักกันดีนะคะทั้ง4เขตก็จะมีพลังประชารัฐมีรวมไทยสร้างชาติเพื่อไทยภูมิใจไทย
อืม อืม
ก้าวไกลแล้วก็เสรีรวมไทย
ครับ อืม
นะคะ
ก็จะเป็นพรรคหลักๆที่อยู่ตามหน้าสื่อก็จะมีพรรคเล็กบ้างแซมๆเข้ามาด้วย
ใช่ ใช่ ใช่แต่ว่าเขต5เนี่ยที่มี13ก็คือมีของไทยศรีวิไลพี่เต้พระราม7
อ๋อ อ๋อพี่เต้พระราม 7 ก็มาลงที่อยุธยาด้วย
ใช่แล้วก็ ใช่แล้วก็พรรค ชาติไทยพัฒนาลงแค่เขตเดียวคือเขต5
ครับผม บรรยากาศการหาเสียงคึกคักไหมครับชาวอยุธยา
อ๋อก็หลังจากนั้นไปก็ แห่กันไปตั้งแต่วันนั้นแต่ว่าก็ไม่ได้มีแบบที่ผิดกฎหมายนะคะคือเขาก็เฮเรื่องเฮเนี่ยได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นการแสดงอะไรนะเขาเรียกอะไรอะมหรสพอะไรเงี้ยก็จะไม่ได้ก็หาเสียงกันเงียบแต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีการทำลายป้ายกัน
อืม มหรสพ อืม อ๋อมีเรื่องร้องเรียนเข้ามาด้วย
ใช่ อ๋อใช่ร้องเรียนแต่ว่าเรื่องการทำลายป้ายอะร้องเราไม่ได้ต้องไปแจ้งความอะเนาะ
ครับ อ๋อต้องไปแจ้งความนะ
ใช่แล้วก็
ครับผม
มีเรื่องร้องเรียนก็ทางสืบสวนของเราเราก็ออกไปลงพื้นที่เนาะแต่ช่วงนี้พอรับสมัครเสร็จแล้วเราก็อยู่ในช่วงของตรวจสอบคุณสมบัตินะคะซึ่งเราจะประกาศ
ครับ อืม
ผลการตรวจสอบคุณสมบัติในวันที่ 14 เมษายนซึ่งประกาศพร้อมกันทั่วประเทศ
อ่า ก็จะอยู่ในช่วงสงกรานต์พอดี
ทั้ง ใช่ทั้งบัญชีรายชื่อด้วยทั้งแบ่งเขตทั่วประเทศแล้วก็จะประกาศพร้อมกัน 14
อืม
ค่ะ
ถ้าประกาศแล้วขาดคุณสมบัติก็ตัดสิทธิ์เลยไหมครับหรือว่าต้อง
ก็ ตัดสิทธิ์ก็เขาถูกดำเนินคดี
อ๋ออันนี้อยู่ขั้นตอนการดำเนินคดีเลยอืม
ใช่ ใช่ใช่เพราะว่าถือว่าคุณรู้อยู่แล้ว
อืม
นะคะแล้วก็มาสมัครอะค่ะ
ครับผมทีเนี้ยเรื่องของการรณรงค์ให้พี่น้องประชาชนชาวอยุธยาไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกกต.วางอีเวนต์แนวทางไว้ยังไงจนกว่าจะถึงวันเลือกตั้งครับที่อยุธยา
อ่า อ๋อเรื่องของการรณรงค์นะคะตอนนี้เรา มี เรื่องของการประชาสัมพันธ์มาหลายรูปแบบซึ่งประชาสัมพันธ์หลักของเราก็คือสสปชตคือเป็น หมู่เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะเรามีเครือข่ายของเรานะคะเครือข่ายของเราก็จะประกอบด้วยพัฒนาชุมชนอสม
อ่า ครับ
ผู้สูงอายุสตรีอะไรพวกนี้เราก็จะเอามาแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการ
อืม อ
ขึ้นืมาแล้วก็เราจะ
ม
สนับสนุนเขาโดยมีสื่อต่างๆให้เขาเนี่ยเดินไปตามหมู่บ้านก็เช่นเคาะประตูบ้านอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็ทำตัวอย่างบัตรแล้วก็ไปกาให้ดูว่า ครั้งนี้มี2ใบนะ
อ่า จะได้เข้าใจวิธีการ
ใบหนึ่งพักใช่เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวก็จะเข้าใจผิดกันนะคะ
เพราะว่าแต่ละเขตก็คนละเบอร์อีกสสแบ่งเขตกลัวชาวบ้านสับสนกกตช่วยเป็นพี่เลี้ยงบอกวิธีการเล่าให้ฟังด้วยแต่
ถูกถูก ถูก ใช่ใช่ก็จะมีการรณรงค์
ก็จะมีอย่างกลุ่มผู้ป่วยติดเตียงหรือแม้แต่คนพิการอย่างถ้าตาบอด
ค่ะค่ะ ค่ะถ้าตาบอด
อย่างนี้ต้องเลือกตั้งยังไงครับผม
อ๋อถ้าตาบอดก็ต้องไปใช้สิทธิ์ก็คือหมายถึงว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งตัวเองต้องไปนะคะต้องไปที่สถานที่นั้นแล้วก็ไปลงชื่อ
ครับ อืม
ถ้าเกิดนั่นก็แต้มลายนิ้วมือ
อืม
ทีนี้ถ้าการไม่ได้ก็จะมอบหมายให้เจ้าหน้าที่หรือว่าผู้ที่ไว้ใจนะคะ
อืม
เข้าไปกาให้แต่ว่าต้องกาตามความประสงค์ของผู้
มีสิทธิ์เลือกตั้งคนนั้นอืม
มีสิทธิ์เลือกตั้งแต่ว่าการเข้าไปเนี่ยก็ต้องเป็นบันทึกในประจำวัน
อ๋อ
ไม่ใช่เขาเรียกบันทึกเหตุการณ์
มันคือก็จะมีหมายเหตุข้างๆว่าเป็นผู้พิการตาบอดหรืออะไรพวกนี้มีผู้ช่วยเข้ามาใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ ใช่เราก็จะมีอำนวยความสะดวกถ้ามีนั่งรถเข็นทางเจ้าหน้าที่กปนประจำหน่วยเขาก็จะเข็นไปให้ค่ะ
ครับ อ่า ดังนั้นผู้พิการผู้ที่เปราะบางก็ไม่ต้องเป็นห่วงถ้าท่านอยากไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
อ๋อได้ ขนาดติดเตียงยังเข็นเตียงมาเลย
ใช่ไหมฮะ
อันนั้นเลือกตั้งท้องถิ่นเนาะ
อันนั้นข่าวเลือกตั้งท้องถิ่นก็ยังมีติดเตียงก็มาใช้สิทธิ์
ใช่ ติดเตียงก็มาใช้สิทธิ์
เป็นการรักษาสิทธิ์ของตนเอง
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
นะครับ การหาเสียงจนกว่าจะถึงวันเลือกตั้งทางท่านผอ.เองอยากจะมีข้อพึงระวังตักเตือนไปถึงผู้สมัครตักเตือนไปถึงพี่น้องประชาชนกองเชียร์อะไรที่สุ่มเสี่ยงบ้างครับที่จะอาจผิดกฎหมาย
อ๋อ คือตอนนี้คือทุกคนพึงต้องระวังเพราะว่าผู้สมัครเองเนี่ย
อืม
มันต้องระวังเป็นอย่างมากเพราะว่าประชาชนเดี๋ยวนี้สื่อต่างๆมันเร็วเนาะ
ครับ
การที่จะพูดคุยหรือว่าการสัญญาว่าจะให้เนี่ยก็ต้องระมัดระวังถามว่าไป งาน เลี้ยงไปอะไรไปเขาเรียกงานศพงานไปได้แต่ว่าห้ามพูด
อืม อืม อืม
หาเสียงหมายถึงว่าก็ไปในนามปกติ
ไปเป็นแขก
ไปเป็นแขกไม่มีการช่วยงานช่วยงานก็ไม่ได้ใช่ช่วยงานไม่ได้แล้วก็พึงระมัดระวังพิธีกรที่จะ
ไปช่วย แต่ไม่ได้ไป ไม่ได้ไปช่วยในลักษณะนั้น อ๋อ
ประกาศด้วยไม่ใช่ว่าตัวเองแต่ว่าพิธีกรไม่รู้
<laughs> อื
พูดขึ้นมาก็เสร็จ
ม อาจจะไปแนะนำท่านแล้วก็พูดใน่เชิงโปรโมทหน่อยเพื่ออันนี้คือผิดเลยนะ
ใช เบอร์ด้วยอะไรด้วยใช่ใช่ ผิดเลยค่ะผิดเลยถึงแม้ว่าตัวเองไม่ได้ทำ
ครับผมอืม ครับ
นะคะก็
กองเชียร์
ของเชียร์ใช่
อยากจะโพสต์ Facebook เชียร์
อ๋อใช่ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหมฮะอืม
ไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าใครไปเชียร์แล้ว ทางผู้สมัครรับรู้แต่ว่า ไม่ใช่ความประสงค์ต้องรีบแจ้งกกตอันเนี้ยได้
ผู้สมัครต้องมาแจ้งกกตเองอันนี้ไม่ใช่คนของผมนะ
ใช่ว่า ใช่ใช่ค่ะอันนี้ก็ได้ไม่งั้นก็จะถูกกลั่นแกล้งกันใช่ไหม
ใช่ใช่ก็ต้องระมัดระวังตัวเองเหมือนที่ท่านผอ.
ใช่ ต้องระมัดระวังตัวเองด้วยใช่
บอกนะครับแล้วก็มีเรื่อง
ของประชาชนเองที่ต้องระมัดระวังก็คือว่าการซื้อเสียงผิดนะคะการซื้อเสียงเนี่ยผิดแล้วก็
ประชาชน ครับ
ข้อร้องเรียนต่างๆเนี่ยมัน คือเขาจะมาจดรายชื่อมาอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ต้องระมัดระวัง <laughs> ต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากเพราะว่าหลักฐานมี
ครับ
ที่มาร้องเรียนนะคะประชาชน ก็จะมาพวกในรูปแบบของหัวคะแนนจดชื่ออะไร
จดชื่อหัวคะแนนมาบ้านนั้นมีใครบ้าง
ใช่ใช่ใช่
เหล่านี้ถ้าถูกจับได้หรือว่ามีการโพสต์ในโซเชียล
มีความผิด
ท่านมีความผิด
มีความผิดค่ะจำคุกด้วยแต่ว่าเรื่องซื้อเสียงประชาชนเราไม่เน้นดีกว่าเรามาช่วยกัน ชี้เบาะแส แค่แจ้งเบาะแส
ครับ
ว่ามีข่าวซื้อเสียงหรือว่ามีข่าวเชื่อได้ว่าก็ได้ 5,000 แล้วนะ
อ๋อมีรางวัลนำจับจากกกูต.ชี้เบาะแสให้
ถ ก ชี้เบาะแสนี่ได้
5,000 นะฮะ
5,000 นี่คือแค่แจ้งแล้วก็น่าเชื่อถือได้แต่ถ้าเกิดว่าสืบสาวไปถึงได้ใบแดงอันนี้ได้เป็นล้านนะคะ
โอ้โหครับ
อันนี้อยากจะ บอกประชาชนนะคะว่าเราช่วยกันสอดส่องดูแลดีกว่าแบบนี้ดีกว่าแล้วเป็นเงินที่ถูกต้องด้วยแล้วเยอะด้วยนะคะช่วยกันตรงนี้ดีกว่า
ครับครับสุดท้ายอยากให้ท่านผอ.ช่วยบอกพี่น้องประชาชนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งรณรงค์หน่อยครับเชิญชวนหน่อยครับ
ค่ะ อ๋อก็อยากให้ประชาชน ทั่วประเทศเลยนะคะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะคะแล้วก็มันเป็นสิทธิ์ของเรานะคะใช้สิทธิ์อย่างมีเหตุมีผลนะคะเราก็ดูสภาพปัจจุบันเนี่ยเราเป็นยังไงเราอยากจะดีขึ้นยังไงแล้วก็ดูนโยบายของแต่ละพรรคนะคะว่า อันไหนที่ประชาชนต้องการอะไรที่เราขาดนะคะโดยเฉพาะชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะเรามีขัดข้องอะไรตรงไหนและนโยบายพรรคไหนที่โดนใจ ชาวจังหวัดเราก็ไปช่วยกันเลือกนะคะหรือว่าพรรคไหนมีนโยบายที่ถูกใจนะคะที่เห็นว่ามันจะเป็นประโยชน์กับประเทศชาตินะคะพวกเราต้องร่วมกันเพราะว่า นานๆจะมีสักทีหนึ่งสิทธิ์เป็นของเรานะคะเราต้องใช้สิทธิ์เราให้เต็มที่นะคะก็ขอเชิญชวนนะคะวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 นะคะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันณหน่วยเลือกตั้งใกล้บ้านนะคะขอบคุณค่ะ
ครับวันนี้ขอบพระคุณท่านผอ.มากนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะค่ะ
และนี่คือทั้งหมดของเกาะติดสนามเลือกตั้งจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับคุณผู้ชมครับได้ฟังความคิดความเห็นได้ฟังความพร้อมของการจัดการเลือกตั้ง 66 คนนี้ที่เมืองกรุงเก่านะครับก่อนจะลากันไปต้องขอขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีอย่างอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยากรมศิลปากรขอขอบคุณไปยังคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับสำนักงานกกต.อยุธยาทางวังช้างอยุธยาด้วยและรวมไปถึงสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอยุธยาเกาะติดสนามเลือกตั้งครั้งหน้าจะไปที่ไหนอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามชมนะครับอย่าลืมเกาะติดสนามเลือกตั้งกับ NBT ทุกวันเสาร์อาทิตย์ช่วงข่าวภาคค่ำแบบนี้นะครับ วันนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ